วันนี้เราก็จะมาเล่นไมค์ครับเอาแล้วครับวันนี้เราก็จะมาเล่นไมค์ครับนะ ไปดูกันเลย เข้ามาแล้วนะ ก็มันเป็นบั๊กเยอะมากเลย โอ้เกียดไปลงเหมืองกันเลย เสียงเหมือง ใครมาก็ไม่รู้ ดูเธอ โอ้ เดี๋ยวไปลงเหมือง ไม่เหมืองไม่ต้องเหมือง ไม่เหมืองกัน นี่นะครับเหมืองเหมืองเหมือง สูงมากเหนียวลงไป เออไปหาอะไรนะดึง ไปนะบ้านนี้นะบ้านนี้ มีการเลยนะ เอาแกะปัดเตียงนะเดี๋ยวลง อยู่ในว่าพวก พวกพวกพวกโอเค เราก็จะ เราก็จะไป ขุดนะ ไปทำ ไป ขุดดิน ขุดดินไปเลยนะครับ ต้องขุด ก็ขออนุญาตสักพักนะ เราก็มาอุดกัน อุดดินกันก่อน เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้อง บอกไว้ ว่า ประมาณนี้ ฮะ
ไอ้ลูกไปนอนบ้านแกเหรอ
เออ
แล้วหนูนอนที่นั่น โอ้ ยายนอนคนเดียว
เมื่อคืนไม่ได้นอนกับพี่ใหญ่
เรื่องนี้เรื่องขนม
ไม่ได้กลับตอนไหน
ไม่ได้ห้าทุ่ม นอนเลยอะไรเนี่ยแป๊กให้เธอ หรอ ก็มันหรอ
เออ
มึงเออทุกวันแล้วเมื่อวานก็เออ
เมื่อคืนโอ้โหห้าทุ่มแล้วนอนแล้วเราก็จะมาโทรมาปลุกอ่ะ
แล้วมึงไม่มาแล้วตอนเย็น วันนี้มาป่ะ ฮะ
หืม
วันนี้มาป่ะ
รู้ดิ
ก็ไปกลางวันแล้วเย็นก็มาห้าแม่ เออ นอนกับพ่อมาตั้งหลายคืน เมื่อวานไปไหนกันมา
ไปไหน
ตอนเย็นนะ
ไม่ได้ไปไหน
ก็ไปที่ไปเนี้ย พ่อมึงไงเจ๊เจ๊คน
ไปดูคนเล่นน้ำ
เล่นที่ไหน
บ้านใหญ่พนม
ถ้าได้เล่นยังไง มึงจะลงหน้าโคตรโทษนะตังหน้า เฮ้ยไม่เอาไม่เล่นเลย น้ำสกปรกขัน
อย่าเล่นน้ำของประธาน เล่นไปละพยาพาไปเล่น เล่นอ่ะ
มันจะไปแล้ว
ไม่ละ
แม่มันไม่อยู่มันไม่ไปแล้ว
โอ้
จะนอนก็ไม่ได้มั่ง
เดี๋ยวพยาพาไปเล่นน้ำของประธาน
ไม่ไปน้ำสกปรก
ไอ้บอกสกปรกอีก
แล้วสกปรก
น้ำมันไล่สกปรกได้ไง
มันไม่มีตัวขัดอ่ะ
ฮะ
โอ้พ่อใหญ่ก็ไม่กินเบียร์ว่าจะจะเปรี้ยวทุกวันพ่อใหญ่ไม่อยู่บ้านเลยอ่ะ
กินที่ไหนอ่ะ
โถพ่อไม่ใหญ่ยังบอกเลย
อืมนี่ก็ป้าดี เรื่องไม่ได้
หืม ฮะ เดี๋ยวตอนหนึ่งทุ่มหนูมาหาให้มาเปิดแอร์ให้ก่อน
ก็นอนพื้น เออไก่ไอ้นั่นที่ แก้ตอนไหน
เออ หรือเหล้าขวดขวด
แก้กี่โมง
แก้ก่อนเพลงนี่แหละ กินยังอ่ะ
อย่าง
ยังไม่ได้ทำสิ
ก็ขออภัยนะครับก็มีเสียงรบกวนหน่อย มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ มีเสียงรบกวน เราก็จะมาทำ ก็เป็นที่กำจัดซอมบี้ เป็นกับดักซอมบี้นะ ซอมบี้ก็จะขึ้นมา มีซอมบี้ก็ประมาณนี้เลย ห้องยังไม่พอเยอะ ไม่ใช่ไม่จริงๆเลยแหละ ขอไปนะครับมีเสียงรบกวน ใครไม่มีบ้านก็ทำแบบนี้ได้ มันเป็นอย่างบล็อก ตรงนี้เป็นอย่างบล็อก วางวางวาง คือแค่นี้
บอกบอกบอกเข้าแกล้งคนเดียวนะ แดกคนนะวะ
ก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียง